สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว HealthDee ค่ะ วันนี้บีก็เลยไปหาท่ารวบรวมท่าวันนี้ประมาณ สิบ กว่าท่าเลยนะคะ มาสร้างซิกแพคแบบท่ายืน และไร้แรงกระแทกกันด้วยค่ะ ท่าที่บีเอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ยไม่ยากใครๆก็ทำได้ค่ะ งั้นไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจากท่าที่หนึ่งนะคะ ท่านี้ไม่ยากค่ะ แค่เพื่อนๆยกเข่าสลับซ้ายขวาแบบนี้นะคะ พยายามเกร็งหน้าท้องเอาไว้ ไม่ให้ลำตัวส่ายไปส่ายมานะคะ พยายามอย่าใช้แรงเหวี่ยงนะคะเพื่อนๆ ให้ใช้แรงต้านแทนละค่ะ ค่อยๆยกเข่าขึ้นมา ตอนยกเข่าขึ้นเนี่ยก็ให้หายใจออก หากว่าเพื่อนๆมีเวลาก็สามารถทำท่านี้ได้บ่อยๆนะคะ แล้วก็โฟกัสที่ท้องค่ะ เกร็งไว้ค่ะเพื่อนๆ ต่อมาเป็นท่าที่สองค่ะ ท่านี้ก็ไม่ยากค่ะ ไม่มีการบาดเจ็บแต่อย่างใดนะคะ ให้เพื่อนๆกางขาให้เท่ากับหัวไหล่ค่ะ เอามือแตะไว้ที่ข้างใบหูทั้งสองข้าง จากนั้นก็ยกเข่าค่ะ พร้อมกับบิดเอวให้อยู่ตรงข้ามกัน ท่านี้นะคะให้บิดทีละข้างนะคะเพื่อนๆ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะบิดสลับซ้ายขวาก็ได้ค่ะ ท่าง่ายมากเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าสามารถสร้างซิกแพคได้นะคะ ทำบ่อยๆค่ะ โฟกัสที่หน้าท้อง เวลาบิดหายใจออกด้วยล่ะค่ะ ต่อมาท่าที่สามค่ะ กางขาให้เท่ากับหัวไหล่นะคะ แต่ว่าให้เพื่อนๆเนี่ยเอาขาข้างหนึ่งเนี่ยค่ะ ไว้ด้านหลัง แล้วก็ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ จากนั้นยกขาเหยียดออกอึ๊บ แล้วก็ลดแขนลงมาในระดับเอวค่ะ จะเป็นลักษณะคล้ายกับพับเอวนะคะ แต่ว่าเหมือนเดิมค่ะ อย่าอาศัยแรงเหวี่ยงนะคะ เราเน้นเหมือนยกขาพร้อมเหยียดออก และก็โฟกัสที่ท้องค่ะ เวลายกขาเตะขึ้นนะคะ ก็ให้เพื่อนๆหายใจออกค่ะ แล้วก็เกร็งหน้าท้อง ทำแบบนี้ให้ครบข้างละ สามสิบ วินาทีไปเลยค่ะ ต่อมาท่าที่สี่ค่ะ ท่านี้ช่วยกำจัดเหนียงด้านข้างนะคะ และก็เป็นท่าง่ายๆ เพียงแค่เอามือไปแตะที่ใบหูฝั่งหนึ่งค่ะ จากนั้นก็โน้มเอียงตัวไปอีกฝั่งตรงข้ามนะคะ โดยให้เอามืออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแตะไปที่หัวเข่าของเราแบบนี้เลยค่ะ เหมือนในรูปเลยนะคะ ทำให้ครบ สามสิบ วินาทีค่ะ แล้วก็ย้ายทำอีกข้างหนึ่ง ท่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่บีบอกเลยว่าฟิตได้ใจทีเดียว ต่อมาเป็นท่าที่ห้ากันนะคะ ท่านี้ก็ก้าวเท้าไปด้านหลังค่ะ ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ จากนั้นก็เอาขาที่อยู่ด้านหลังเนี่ยยกเข่าขึ้นมา อึ๊บ พร้อมลดมือลงเหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องไว้ ทำแบบนี้ให้ครบ สามสิบ วินาที แล้วก็เปลี่ยนข้างไปทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะทำเร็วหรือว่าทำช้าก็ได้ทั้งนั้นค่ะ แต่บีขออย่างเดียวคือโฟกัสที่ท้อง อย่าให้ตัวของเราเนี่ยเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเป็นใช้ได้แล้วละค่ะ ต่อมาเป็นท่าที่หกค่ะ ท่านี้นะคะจะช่วยให้เพื่อนๆกระชับหลายส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นหัวไหล่ ต้นแขน สะโพก ต้นขา เอวด้านข้าง หลังข้าง โดยให้เพื่อนๆนะคะกางขาออกให้กว้างกว่าสะโพก ย่อตัวลง แล้วก็ชกลมซ้ายและขวาแบบนี้ไปเลย พร้อมกับบิดตัวไปด้วยนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมเกร็งที่หน้าท้องเอาไว้ ท่าที่เจ็ดค่ะ มาบริหารหน้าท้องด้านข้างกันดีกว่านะคะ ท่านี้อาศัยการทรงตัวเล็กน้อยค่ะ ด้วยการย่อเข่าเพียงเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็ยกขาข้างหนึ่งค่ะ พร้อมกับกางขาออก ดันไปด้านข้างของสะโพก แล้วก็เอากลับเข้าที่เดิมแบบนี้เลย อย่าลืมทรงตัว แกนกลางของลำตัว อย่าสายไปสายมานะคะ พยายามหายใจเข้าออกด้วยนะคะเพื่อนๆ จะได้ไม่เหนื่อย ท่าที่แปดค่ะ มาต่อกันที่ท่าคล้ายๆกับสควอตนะคะ กางขาออกให้กว้างกว่าหัวไหล่ย่อตัวลง ยกมือขึ้นเหนือศีรษะ แล้วก็ย่อตัวค่ะ จากนั้นก็ยืดขึ้น แล้วก็ยกเข่าขึ้นอีกข้างหนึ่ง บิดลำตัวไปทางด้านข้าง เพื่อนๆต้องจำไว้ว่าการที่เราจะสร้างซิกแพคขึ้นมาได้นะคะ จำเป็นมากค่ะที่จะต้องยกขาขึ้นมาแบบนี้ ท่านี้นะคะช่วยเน้นบั้นท้ายให้กระชับ ต้นขาสะโพกก็แข็งแรง ทำให้บอดี้ของเรานั้นสมส่วนนั่นเองล่ะค่ะ ต่อมาท่าที่เก้าค่ะ ท่าต่อมานะคะเป็นการกางขาออกเล็กน้อย แล้วก็เหยียดขาออกไปทางด้านข้างค่ะ แล้วก็ใช้ศอกเนี่ยแตะให้ถึงประมาณช่วงของขาที่เรายก เป็นการยกกระชับเนื้อด้านข้างนะคะ ให้ด้านข้างของเราได้ทำงานนั่นเองค่ะ จากนั้นก็เหยียดแขนขึ้นเหนือศีรษะ เอียงตัวไปอีกฝั่งหนึ่ง ขาเตะไปทางด้านหลังนะจ๊ะ ต่อมาท่าที่สิบค่ะ ท่านี้บีบอกเลยค่ะว่าเบิร์นช่วงบั้นท้ายหน้าขาได้ดีมากทีเดียว เพียงแค่เพื่อนๆย่อตัวคล้ายกับท่าสควอตนั่นแหละค่ะ แล้วก็เอียงตัวใช้มือแตะไปที่เท้าทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ทำแบบนี้นะคะให้ได้ครบหนึ่งนาทีค่ะ แต่ถ้าใครทำไม่ไหวก็พักก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันค่ะ ต่อมาเป็นท่าที่ สิบเอ็ด ค่ะ ท่านี้เป็นท่าสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆ ท่า Side Crunch นั่นเองค่ะ ท่านี้ยืนทำมุมองศาเฉียงเล็กน้อยนะคะ ให้เท้าข้างหนึ่งอยู่ด้านหลัง แล้วก็ดึงเข้ามาด้วยการงอข้อศอกพร้อมกับงอหัวเข่าค่ะ อย่าลืมนะคะ ทำสลับกันทั้งสองข้างค่ะ ท่าสุดท้ายแล้ว สู้ๆค่ะเพื่อนๆ จากที่บีทำแล้วเนี่ยก็คือเหงื่อออกแล้วก็ burn ได้ดีมาก มีความกระชับมีความล้าอยู่บริเวณช่วงสะโพกต้นขาอยู่ตลอดเวลาเลย ถ้าหากว่าเพื่อนๆได้ทำเป็นประจำเนี่ยซิกแพคของเพื่อนๆมาแน่นอนค่ะ เราต้องไปด้วยกันนะคะ สู้ๆค่ะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปของบีนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามช่อง YouTube HealthDee ด้วยนะคะ กด Subscribe ด้วยนะคะ เรามีอะไรดีๆเนี่ยมีสาระมีเรื่องสุขภาพดีๆเนี่ยมาฝากเพื่อนๆตลอดเวลาเลย ถ้ายังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เพราะว่าเหนื่อยมากๆเลย บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ